โอ้ วันนี้มาเดินที่ตลาด เอ่อ โรบินสัน สุขุมวิทเทพารักษ์นะคะ สุขุมวิทแพรกษาค่ะ อืม โอ้ อันนี้เพิ่งมาเดินครั้งแรก ที่เพิ่งมาเดินครั้งแรก ค่ะ มี มีขนมนะคะ ค่ะ แต่ก็ช่วงนี้ตลาดก็เริ่มละ เริ่มทยอยเปิดแทบจะทุกที่ แต่คราวนี้ว่าความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ยังมีอยู่ เขาก็เซฟเรื่องความปลอดภัย พูดถึงว่า พูดถึงว่าคนบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าโอเค เรื่องความปลอดภัย การรักษาแบบกฎกติกาอะไรอย่างเงี้ย คือคนเราอ่ะบางครั้งอ่ะ มัน มันกลัวอยู่แล้วแหละ ช- ชีวิตคนเราอ่ะ แบบบางคนนะเขาคิดว่ามัน มันสั้นน่ะ เพราะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ในขณะนี้ก็คือการที่เราจะป้องกันตัวเองนะคะ อย่างเช่นตัวเราก็เหมือนกัน ส้มตำ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตลาด ตลาดสดนะ แพรกษา นี้เรามาเดินครั้งแรกนะคะ เดินครั้งแรก มีร้าน ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ลูกชุบ โอ้ย ลูกชุบ <laughs>
ลูกค้าเลือกเองได้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หาทานยากแล้วเนี่ย อืม นี่ขนมจีน ร้านขนมจีน
โอ้โห
หอม
คือเรานั่งกินตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ อย่าเพิ่งนั่ง <laughs> ค่ะ คือ คือตอนนี้
กินก็กินได้
คือตอนนี้แบบมีคนแบบอดใจไม่ไหวอะค่ะ อืม ค่ะ นี่น้ำพริก อืม สลัดโลน สลัดน้ำ
เอาไหม
ผักบ้านเรายังเต็มอยู่เลยนะคะ <laughs> คือด้วยความละลาน ค่ะ
อันนี้ปลาร้าหล่นปลาร้าหล่น
ด้วย เหรอ
กับข้าวมื้อเย็นแล้วนะ
เอาดิ เอาดิ เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวหลน อ่ะ วันนี้เต้าเจี้ยวหลนนะคะ เป็นอาหารที่เราชอบ อืม นะ เราอยู่ที่ร้านนี้นะคะ
มีแตงกับผักอ่าผักกาดขาวก็มีพริกค่ะถุงละห้าสิบอันนี้ปลาร้าใช่ไหมพี่เอาปลาร้าปลาร้าถุงนึงค่ะพี่แล้วก็อันนี้ฮะเต้าเจี้ยวแล้วก็อันนี้ อ๋อ อันนี้ปูแล้วอันนี้อะไร ปูใช่ไหมคะ งั้นเอาเอาเต้าเจี้ยวค่ะ จ้ะเอาปลาร้าหนึ่งเต้าเจี้ยวหนึ่ง
ค่ะ เราอยู่ที่ร้านหลนนะคะ
ได้ค่ะ
ก็มีปลาร้าปลาร้าหลน แล้วก็มีเต้าเจี้ยวหลนนะคะ เต้าเจี้ยวหลนที่เขาทำสัญลักษณ์คือเอาหนังยางรัดไว้ให้ อ๋อ ที่ที่ไม่ที่ไม่ได้รัดคือเต้าเจี้ยว อ๋อ โอเคค่ะ <laughs> งั้นเราไปต่อนะคะ อ๋อ อันนี้ร้าน อ๋อ อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้น ทำสดๆเลย ค่ะ อันนี้ร้านส้มตำ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีออเดอร์ อือหือ มีออเดอร์นะคะ นู่นค่ะ อืม นี่ก็ลูกชิ้น อันนี้คืออาหารยอดนิยมของเรา ลูกชิ้นปิ้ง อ๋อ อันนี้ห่อหมกนะคะ อันนี้จะมีห่อหมกกุ้งทะเล ปูม้า ปลาอินทรี ไข่แมงแดง ไข่แมงดา แล้วก็อันนี้หมูทอด อืม โอ้ นานๆ หนู เออ อันนี้ทอดมันปลากายค่ะ อืม โอ้ อันนี้แกงเห็ดนะคะ โห มีฟักทอง มีโอ น่ากินมาก ค่ะ โห ครั้งแรกนะคะ ที่ที่มาเดินตลาดนี้ อืม โอ้ อืม ละลานตาไปหมดเลยนะคะ ท่านผู้ชม
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ เล้ง อันนี้ร้านยำ อ๋อ เฟรนช์ฟรายทรงเครื่อง อืม อันนี้ข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง อ๋อ โอ้ นี่ค่ะ อืม อันนี้ อ๋อ อันนี้ปลาสบะ
ปลาสบะแล้วก็ยำปลาดุกฟู
โอ้ ยำปลาดุกฟู เออ ชุดห้าสิบบาทเนาะ ถือว่าโอเคนะคะ
แอร์เย็นๆนะ
เออ ออกสื่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น้ำมะพร้าวปั่น อ่า อันนี้เบเกอรี่นะคะ ปังไว้เฮ้ย อืม โอ้ ฮะ
ข้าวรีบพัดไข่ชิ้นละสิบบาท
อืม อืม โอ้ขนม
แล้วเปียกปูนเปียกปูนไฮโซ
โอ้ยน่ากินน่ะ เอามาหน่อยชิ้นหนึ่ง โอ้น่ากินน่ะ โอ้ย
เปียกปูนกะทิสดจ้าชุดเท่าไหร่คะกล่องละยี่สิบห้าค่ะ
เปียกปูนกะทิสด โอ้ น่ากินมาก
จ้า
เอาเลยอันหนึ่ง รบกวนเอาเอาเอา
เอาเอาสองอันก็ได้
เอาสองอัน
ค่ะ
เออ น่ากินมาก
แช่เย็นได้นะคะถ้าชอบกินเย็นๆไม่แข็งนะ
อ๋อ ได้ค่ะ
จ้า
อืม ขนมเปียกปูน น่ากินมาก
มีมีช้อนไหมคะ เปียกปูนสดจ้า
ค่ะ
ช้อนเอาเพิ่มเหรอคะ อ๋อใส่ให้แล้วเหรอใส่ให้แล้ว
ใส่แล้วอ๋อ
อ๋อได้ได้งั้นไม่เอาแล้วจ้ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะอืม
จ้า
น่ากินมาก นะ อันนี้ก็ ตลาดนะคะ โอเค ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านก็เอาสักแพ็ค ที่บ้านหมดแล้ว
โอ้ย โอ้เรามาหยุดที่นี่ หยุดที่นี่ที่เธอ
ใช่ครับ
หยุดตรงนี้ที่เธอ
ตกแล้วพี่
อันนี้ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ตัดเนื้อก่อนพี่
ค่ะสวย
เนี่ยหาบ
อือหือ
มากค่ะกรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวเราต้องไป
แพ็คนั้นลงกว่านะคะ
แข็งกว่านี้นึงอันนี้หาบกินได้แล้ว
เราหยุดกันที่นี่นะคะ เราหยุดกันที่นี่ค่ะ
ใหญ่
ที่อื่นเราผ่านได้ค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าทำไมที่นี่เราผ่านไม่ได้นะคะ พอแล้ว เนี่ยอันนี้ก็น่ากิน
อันนี้มันจะแข็งหน่อยแต่ว่าไอ้
เอออันนี้พอดี เอาอันนี้แหละ
คู่เนี้ยพอดี
เออเออ
ตัดเนื้อไว้ก่อนจ้า
โอเค
แล้วก็จ่ายเลือกเลยครับ
นะคะ โอเค
ที่หวานมัน